สวัสดีค่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะคะ มารีวิวรับซื้อเหรียญมาจาก เอฟ ซี นะคะ อันนี้ป้านาถแกะแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ทำคลิปตอนแกะแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เพราะทุกท่านก็คงไม่อยากดู หน้ากล่องนะคะ มาดูเหรียญจริงกันเลยดีกว่าเนี่ยค่ะ แล้วรายการนะคะโอ้โหมีความสุขมากค่ะ จดหมายรักหนึ่งฉบับนะคะ ในจดหมายเขียนมาว่านะคะสิบ บาทปี สองห้าสี่หนึ่ง นะคะ สิบ บาทสี่หนึ่ง สิบแปด เหรียญเนี่ยค่ะทุกคนเยอะมากเลยเป็นอะไรที่ดีใจสุดๆเลยนะคะ สิบ บาทปีสี่หนึ่ง สิบแปด เหรียญ สิบ บาทปีสามสี่ สองเหรียญ สิบ บาทปีสี่สอง แปด เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีสามสี่ สี่สิบ เหรียญนะคะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะ มาชมของจริงกันดีกว่า เห็นรายละเอียดในนั้นแล้วใช่ไหมเนี่ยค่ะ ห้าสิบ สตางค์ปีอ่ะซูมมา ให้เห็นกันชัดเจนไหนล่ะ กล้องอยู่ไหน โอเคเนี่ยค่ะห้าสิบสตางค์ปีสองห้าสามสี่นะคะป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญละสี่สิบบาทค่ะนี่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สามสี่ชัดๆค่ะเพราะว่าเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าระวังนะคนเล่นสามสี่นะคะกลัวเขาจะเอาเอาสามห้านะคะเจียหางเลขห้าออกค่ะแต่ป้านาถก็ดูแล้วนะคะเนี่ยค่ะสามสี่ล้วนๆเลยนะคะดูทุกเหรียญแล้วค่ะ ไม่ไม่มีไม่มีการที่บอกว่าตัดหางนะคะเนี่ยค่ะสามสี่เพราะเลขสี่กับเลขห้าถ้าตัดออกเขาจะไม่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ สิบบาทปีสามสี่นะคะ สองเหรียญนะคะไหนละสองเหรียญอยู่ไหนเนาะอ๋ออยู่นี่ค่ะ สิบบาทปีสามสี่นะคะเนี่ยค่ะสองเหรียญนะคะ ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญละสามสิบบาทค่ะ สิบบาทปีสามสี่เนี่ยค่ะ มีมาสองเหรียญนะคะท่านใดมีนะคะพศตามที่ป้านาถรับซื้อเลยนะคะพศนี้นะคะสิบบาทปีสามสี่นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทนะคะสิบบาทปีสี่สองนะคะรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทค่ะ สิบบาทปีสี่หนึ่งนะคะรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาทค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้มาเท่าไหร่นะเอ่อ สี่สองแปดเหรียญค่ะ สี่สองแปดเหรียญนะคะเนี่ยค่ะตามนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ ครบถูกต้องค่ะสิบบาทปีสี่หนึ่ง สิบแปดเหรียญครบนะคะสิบบาทปีสามสี่ สองเหรียญครบสิบบาทปีสี่สอง แปดเหรียญครบนะคะห้าสิบสตางค์ปีสามสี่ สิบเหรียญครบนะคะจบคลิปนี้เดี๋ยวป้านาถโอนเงินให้ทันทีเลยนะคะทำคลิปเสร็จนะคะเปิดคลิปเสร็จแล้ว อัดคลิปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวป้านาถจบแล้วป้านาถโอนเงินให้ทันทีเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อป้านาถนะคะท่านใดมีแบบนี้ที่ต้องการจะขายนะคะท่านมีและท่านต้องการจะขายนะคะช่องทางติดต่อป้านาถนะคะคือ ไลน์ค่ะใน ใต้คลิปอ่ะจะมีลิงก์นะคะลิงก์ไลน์ป้านาจะจะเอ่อกด จะฝากลิงก์ไลน์ไว้อะค่ะทำทำเป็นลิงก์ไลน์ปักไว้ที่ใต้คลิปนะคะเกือบทุกคลิปเลยนะคะตอนนี้ป้านาทำเป็นแล้วขั้นตอนหนึ่งคือทำเอาคลิปไลน์มาวางไว้ที่ใต้คลิปเอาเอาลิงก์ไลน์ค่ะลิงก์ไลน์เอาลิงก์ไลน์มาวางไว้ใต้คลิปนะคะเริ่มทำเป็นแล้วกระซิบเบาๆว่าเริ่มทำเป็นนิดนึงนะคะปกติแล้วป้านาจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะป้านาเอ่อ อัดคลิปแบบนี้อัดอัดเสร็จก็พูดตามความจริงทุกอย่างเพราะป้านาไม่ต้องมีสคริปต์ไม่ต้องมีอะไรแกะออกมาเจอก็พูดเลยพูดตามนี้เลยนะคะไม่ต้องใช้สคริปต์ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งอย่างที่ป้านาถพูดออกไปนะคะล้วนแล้วแต่เป็นความจริงทั้งหมดนะคะไม่มีคำไหนไม่มีข้อความไหนที่ป้านาถจะพูดที่พูดแล้วไม่เป็นความจริงนะคะเพราะว่าเพราะฉะนั้นป้านาถจึงไม่จำเป็นต้องต้องมีสคริปต์ไม่จำเป็นต้องมานึกก่อนไม่จำเป็นต้องหาข้อมูลก่อนคือ ทุกอย่างจะอยู่ในหัวหมดแล้วนะคะพูดออกมาตามความรู้สึกจริงๆค่ะตามความรู้ที่ที่มีอันน้อยนิดนะคะ ถ่ายทอดออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ อย่างอย่าง เหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะคือสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งหลายท่านบอกเอ่อถามมาว่ารับซื้อจริงไหมค่ะรับซื้อจริงนะคะ รับซื้อจริงเพราะว่าป้านาถต้องการซื้อมาขายค่ะป้านาถคือแม่ค้าตลาดนัดแม่ค้าขายเหรียญที่รับซื้อน่ะซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายได้นะคะซื้อมาแล้วขายเอากำไรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่รับซื้อนะคะเพราะซื้อมาแล้วขายแล้วได้กำไรไงคะนะคะใครจะไม่อยากได้กำไรถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญที่ป้านาถประกาศรับซื้อคือเหรียญที่มีคนมาถามซื้อจากป้านาถแล้วป้านาถก็ต้องซื้อรับซื้อต่อจาก เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี นำมาขายให้ป้านาถป้านาถก็นำไปขายให้ลูกค้าต่ออีกครั้งหนึ่งบวกกำไรนะคะกันตรงๆชัดเจนอย่างนี้เลยนะคะซื้อมาเพื่อขายเอากำไรนะคะ อย่างเช่นสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะป้านาถก็ซื้อร้อยหนึ่งแล้วป้านาถอาจจะไปขายร้อยเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้นะคะพูดกันให้เห็นชัดเจนค่ะนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งป้านาถรับซื้อหนึ่งร้อยบาทค่ะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะที่รับซื้อหนึ่งร้อยบาทเพราะว่าจำนวนผลิตเขาน้อยนะคะเขาค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะสิบบาทปีสี่หนึ่งนะคะจำนวนผลิตเพียง เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญเท่านั้นนะคะ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญค่ะ ซึ่ง ไม่ถึงล้านเหรียญ ขนาดเหรียญเอ่ออะไรนะเหรียญเหรียญที่ระลึกเลยนะคะ เหรียญที่ระลึกสิบบาทสองสีนะคะ ที่ผลิตน้อยที่สุดเลยยังหนึ่งล้านเหรียญเลยค่ะทุกคน ที่ว่าผลิตน้อยที่สุดนะคะจำนวนผลิตที่น้อยที่สุดอ่ะเขายังตั้งหนึ่งล้านเหรียญเลยค่ะทุกคนและสิบบาทปีสี่หนึ่งเป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญที่ผลิตออกมาใช้จ่าย จำนวนผลิตนะคะที่ระบุนะคะไม่ถึงหนึ่งล้านเหรียญค่ะแล้วอย่างนี้นะคะจะไม่ให้หายากได้อย่างไรเนาะ ค่ะ เหรียญที่หายากนะคะจึงเป็นเหรียญที่ มีความต้องการสูงนะคะจึงมีการรับซื้อกันและก็ให้ราคาสูงถึงหนึ่งร้อยบาทต่อเหรียญเลยนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งเหรียญผ่านใช้นะคะแบบตามในรูปที่เห็นเลยนี่เลยนะคะ สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งผ่านใช้นะคะรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาท ช่องทางการติดต่อป้านาถก็บอกแล้วนะคะ ที่ใต้คลิปเนี่ยนะคะที่หัวข้อคลิปอะนะคะที่ที่หัวคลิปอะหัวข้อหมายถึงอะไรล่ะป้านาถเรียกไม่ถูกอะนะคะคือคือใต้คลิปแล้วกันที่จะมีเป็นพิมพ์ข้อความอะนะคะจะมีลิงก์ไลน์ค่ะก็กดไปที่ลิงก์เลยนะคะกดไปที่ลิงก์ก็จะเป็นการเพิ่มเพื่อนในไลน์ค่ะ ถ้าป้านาถรับเพื่อนแล้วนะคะก็ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาถดูได้ค่ะถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ดูนะคะถามว่าแบบนี้รับไหมราคาเท่าไหร่นะคะถ้าตอบตกลงรับซื้อกันนะคะป้านาถให้ที่อยู่ไปนะคะท่านส่งของมาให้ป้านาถแบบนี้นะคะของถึงป้านาถโอนเงินทันทีค่ะ เน้นย้ำของถึงโอนเงินทันทีนะคะและขออนุญาตนะคะลบ ไลน์เพื่อนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวป้านาถขออนุญาตลบนะคะ ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะมาหาป้านาถนะคะที่จะมาเจอป้านาถตัวเป็นๆได้นะคะคือที่ตลาดไทยโซนคลองถมค่ะเน้นย้ำนะคะคลองถมนะคะไม่ใช่ตลาดขายผลไม้นะคะตลาดคลองถมเป็นตลาดนัดค่ะเขาจะมีเพียงวันอังคาร และวันพฤหัสสองวันเท่านั้นนะคะตลาดไทยโซนคลองถมวันอังคารและวันพฤหัสค่ะมาเจอป้านาถได้นะคะถ้าจะมาหาป้านาถโดยตรงนะคะป้านาถขอแนะนำให้มาวันอังคารค่ะวันอังคารนี้จะมาหาป้านาถนะคะจอดรถได้สะดวกค่ะอยู่ใกล้ๆป้านาถเลยนะคะจอดรถใกล้ๆส่วนวันพฤหัสนะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากมาเดินตลาดนัดนะคะเพราะว่าของขายเยอะมากร้านค้าเยอะมากเดินมาหาป้านาถนี่จะไกลนะคะถ้าท่านแบกเหรียญมาด้วยนี่จะหนักเลยนะคะวันพฤหัส ท่านเคยมาท่านจะรู้นะคะหลายท่านเลยอะค่ะที่เคยมานะคะจะรู้ดีว่าวันพฤหัสเดินไกลมากนะคะแต่ป้านาถก็จะบอกพิกัดชัดเจนนะคะร้านอยู่ตรงไหนตรงไหนนะคะถ้าท่านดูคลิปป้านาถตลอดท่านก็จะเห็นท่านก็จะรู้เนาะค่ะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขอบพระคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะจบคลิปเดี๋ยวโอนเงินทันทีเลยนะคะสวัสดีค่ะ